สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกคนนะครับมา ชม อ ของนะครับที่ผมได้สั่งมาผ่านทาง Lazada นะครับก็จะเป็นกล่องติดท้ายรถนะครับ ผมก็เห็นวัยรุ่นนะครับ แถวบ้านเขาเอามาติดนะครับ ช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะครับ ก็เลยลองสั่งมาดูนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ราคาก็สามารถเอื้อมถึงได้นะครับ ก็ประมาณ ผมสั่งมาประมาณหกร้อยนิดๆนะครับ แล้วก็รวมค่าส่งก็อีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ก็ประมาณเจ็ดร้อยครับผม มาดูกันครับ กล่องก็ขนาดประมาณ สี่สิบเจ็ด ลิตรนะครับ ที่ผมสั่งมา ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับ ก็สามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกได้ครับ เขาบอกว่าใส่หมวกกันน็อกได้สองใบ
ว้าว
เดี๋ยวผม ก็จะลองมาติดตั้งดูนะครับ โอเคครับ ไปชมอุปกรณ์นะครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ครับในตัวกล่องนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์มาให้นี่ครับ มีน็อตตัวเมียครับ ตัวเมียตัวผู้แล้วก็แหวนนะครับ อย่างละสี่ตัว แล้วก็ ตัวยึดนะครับกับตัวแล็กนะครับ ยึดใส่ตรงนี้สองสองตัวครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่น็อต นี่ครับ โอเคครับ เราจะตัดภาพไปที่ ตอนใส่เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งไปได้สองตัวแล้วครับน็อตนะครับ ก็ยังไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมขาดแหวนนะครับ แหวนตัวนี้นะครับ เขาแถมมาให้สี่ตัวนะครับ จะต้องใช้เพิ่มอีกสี่ตัวครับ ก็ก็จะได้ ไปซื้อมาเพิ่มนะครับ ขอเวลาไปซื้อมาเพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปซื้อแหวนนะครับ แหวนรองน็อตมาแล้วนะครับ โดยใช้สี่ตัวนะครับ นี่ครับ ในราคาก็ตัวละประมาณสองบาทนะครับ งั้นเราก็ไปติดตั้งกันต่อเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้ง ตัวยึดกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ มาชมกันนะครับ นี่นะครับ ผมยึดในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็แปลงเอาครับ นี่ครับ ข้างล่างก็จะมีน็อตโผล่ลงมาอย่างนี้ครับ ใช้แหวนรองนะครับ ทั้งข้างบนทั้งล่างเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับ เพื่อให้มันแน่นมากขึ้นนะครับ ครับผมลักษณะประมาณนี้ครับหลังจากที่เรายึดน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะมีปุ่มนะครับอยู่สองปุ่มครับ ไว้ติดตั้งบนกล่องนะครับแล้วก็มีตัวล็อกนะครับตัวนี้นะครับลองเอากล่องนะครับไปวางแล้วก็ติดตั้งดูนะครับ โอเคครับ โดยวิธีการยึดลงไปนะครับแล้วก็วางให้มันตรงล็อกนะครับจากนั้น ก็ กดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ก็จะลงล็อกพอดีนะครับ กดปึ๊บ นี่ครับมันจะลงล็อกพอดีเลยครับ โอเคครับแน่นแล้วนะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะล็อกนะครับปึ๊บ หมุนกุญแจ กุญแจไปทางขวานะ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับล็อกตรง เปิดไม่ได้ ถ้าเราจะเปิดนะครับแล้วก็ ปุ๊บหมุนไปทางขวาครับปุ๊บ ปุ๊บก็จะดีดนะครับก็เปิดได้นะครับผม ถ้าเราจะล็อกก็ บิดนี้แล้วก็หมุนมาให้มันตรงครับก็ดึงออกครับผม เรียบร้อยนะครับนี่ก็จะเป็นการติดตั้งนะครับอย่างง่ายนะครับ เราสามารถที่จะ ซื้อไปติดตั้งบนรถของเราได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ให้ช่องน้องใหม่นะครับผม ซึ่งผมก็เพิ่งเริ่มทำนะครับ YouTube นี่นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ อาจจะมีคลิปใหม่ๆนะครับมานะครับผมให้ติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณครับ